อืม ค่ะปู่คะสาธุค่ะ วันนี้มาฮอดมาถึงปู่นาโคมาตามโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
จ้า จ้า
โค้งสุดท้าย แต่วันนั้นถ้าลูกตีวันนั้นน่ะ ลูกจะตีเป็น11นั่นน่ะ ถ้าไปพูดซื้อเลขลาวน่ะปู่ก็เลยพรก็เลยเอาตามปู่ เลขลาวออก11ฉะนั้นเห็นไหมตัวข้างบนอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยแต่พรเอาตามปู่
เออ แม่ก็ว่าเลขเล่าอันเลขอันนั้นน่ะเลขอันหนึ่งไงยังก็เลขหนึ่งไทยเฮาแม่แม่เห็น
น่ะเออ 511เนี่ยเออแม่แม่แม่เนาะแม่เนาะโอ้เสียดายจังเนี่ยนะลูกอ่ะเสียดายเด้ว่ะ
แม่ก็คิดว่าแบบนั้นอยู่
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อเพราะว่าลูกคิดแล้วทีนี้ปู่ว่าตัวนั้นลูกก็เอาตามปู่เลย
เป็น6
อืม มันเป็น 51
8 7ที่เห็น
อืม
ตาม ที่ปู่ทำนะมันเป็นเงิน
อืม ก็เลยเอาตามปู่
นั่งดู
มันน่าจะเป็นเลขใหญ่เนาะปู่เนาะ
เป็นเลขใหญ่
ค่ะ
7 6 8
อืม เมื่อวานนี้ก็ออกไปช่วยคนมาเหรอปู่
จ้า
อืม เมื่อวานนะ
มันได้อยู่ดีกินได้ร้อยหรอก
อืม
นี่เขาโทรเอาเราจะได้ไปดูปากคาด
เมื่อวานนี้ไปทางโนนสมบูรณ์ไปหีเขาอัน
อื ม ไปโนนสมบูรณ์พุ่นติแม่
ค่ะไปโนนสมบูรณ์เขา
อืม
บ้านบ่มีข้าวกินเขาก็เลยเอาข้าวมาให้เขาให้ไปเอาพุ่นนำไปเฮ็ดอิหยังให้เขานะ
โอ้ค่ะ
เขากินหมดเขาก็เลยเอาข้าวมาให้
อืมอืมอืม ค่ะ สองตายายอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่เหรอเตปู่
จ้า
พากันนอนเลยอยู่นอกพุ่นละ
<laughs> เออ อืม แสดงว่าเนื้อหอมนั่นเนี่ยเนาะใช่ไหมแม่
มันอยู่ในทางในอยู่หมดไปแต่
ก็รักษาคนก็หายหมดโน่
อืม
นั่น
จ้ะ
อยู่บ้านปกครองนะเดินไม่ได้แล้ว
อ๋อค่ะปู่
คนที่ว่าปู่เป็นปอบ
อืม
งาน
อ่า
ปอบบ้านมึงที่เขาว่าปู่ก็เลยว่าไงทวดปาติโมกไอ้ทวดไอ้ผานยักษ์เขาว่างั้น
อ่า
ปู่ก็เลยว่า
เคยไปรักษาเขากันนะเขา
ไปรักษา
อืม
ทำปอบเขา
มันนั่นแหละ
อ๋อ
ปอบเข้า
อ๋อเขาปอบเข้า
ปอบเขาก็ไปรักษาเขาหายแล้วบัดหามาหาบอกว่าทางนี้เป็นปอบอีกบาดนี้เลยบ่ไปหัวซ่ามันแล้ว
โอ้ อ่า
ก็เลยทำพากันเดินสวดย่อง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 ทำ
อืม อืม
สร้างพระพรหม
ค่ะ
อยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
นั่นละมึงระวังว่างั้น
อ่า
ก็แบบเดียวกับ ที่นู่นไปท่ายทำน่ะอยู่นาทวัน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็บอกบ่ได้คือกันนะ
เยอะ ว่าไม่ได้แล้ว
อืม ผมนี่ก็เลยเป็นเรื่องเลยใช่ไหมปู่
เป็นเรื่อง
ค่ะ
จนหลวงพ่อพระครูนั่นอุดมเขตคุณรักษ์
ค่ะ
นั่นแหละอยู่นำกันได้หรอ
ค่ะ
ทีนี้ก็ได้เป็น รองเจ้าคณะอำเภอแล้ว
ค่ะ
แกก็ยังว่าเอาออกคลิปแล้วเลยมันว่าเออ
เออ เออ
จอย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 มาเร็วเร็วมาเด้อ
ออกแล้วว่างั้น
เออมีทีเด็ดได้อพี่น้อง
มื้อนี้มากล้าเข้ามาเลยมื้อนี้
มีทีเด็ดนะวันนี้มีทีเด็ดเนาะค่ะ
นี่ทีเด็ด
ค่ะ เดี๋ยวจะเอาจากไก่ขุมพี่น้องค่ะ ไก่คือจังนกขุมเนี่ยค่ะนกขุมใหญ่ไก่นกขุมใหญ่พี่น้องค่ะ มีทีเด็ดจากไก่นกขุมใหญ่นะคะ พี่น้องเนาะ
ไปจับมายาย
เออยายลองจับสิเออ
จับก็จับได้เลยล่ะไปรอดไป
เออ เออ
ให้แม่เพิ่นไปจับ
เออ เขาต้องเอาใส่ขันค่ะใส่ยังเพิ่นปล่อยไปเลยเนี่ยเนาะเพิ่นจิก
มันใหญ่เกินลูก
ใหญ่เกินอันนี้ทำไมใหญ่เกินเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่
หลวงพ่อพระครูเราก็ยอมคือกัน
ค่ะ
เพราะว่าผู้ไปทำอะไรนั่นได้ผลหมดทุกอย่าง
ทำค่ะ ขนาด
นวด ให้แกประจำบีบนวดคนผู้หญิงผู้ชายบีบหมด
ค่ะ อ๋อ
ไปทำก็ได้บุญด้วยไม่ได้เงิน
ค่ะ อืม
ทำให้หมดเป็น
เออ
บอกว่าให้ทำทาง
อัมพาตเป็นอะไรก็ทำให้
ได้บุญแต่ได้เงิน เออน่าโฟกัสจะไปจับแรงเด้อ
โฟกัสอย่าไปจับ
ที่ปู่รักษาคนมานี่ทั่วแถวโซนบึงกาฬนี่แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักเลยมั้งเนาะปู่
รู้จักหมด
ปู่ฤาษีนาโคค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็น อัมพฤกษ์อัมพาตบ่ปู่ ซอยได้เนาะปู่เนาะ
ใช้ได้ก็หาย
ใช้วิธีอะไรปู่นวดใช่ไหม
นวด
นวดเนาะปู่เนาะจับเส้นนี่เหรอปู่
จับเส้นนี่แหละดึงออกก็หาย
ค่ะ จับเส้นดึงออก
พอเจริญนี่ก็ไปทำ
ค่ะ
หาย
อ๋อ
อยากไข่
เดินได้แต่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปนอนนำกันนั่น
อ๋อทำไมปู่
ผัวไปนอนนำกันก็เลยตายไปละ
อ้าวตายซ้ำอ๋อ
ตายซ้ำไปแล้ว
อ๋อ
บอกว่าจะพึ่งว่างั้น
อ๋อ
นอนด้วยกันไม่ได้ว่างั้น
อืม
มาเร็วเร็วเร็ว
อืม
ผัวมาเฝ้า
อืม
ไปเฝ้ามาก็เลยตาย
ใช่ไหมโอ้ ตุยเลยนะพี่น้องเนาะเฝ้าร้ายจนตุยเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าจะให้70,000นะ
อืม
อืม
มันมีขึ้นไข่ลูก
ได้300
อืม
อืม
มันมีขึ้นไข่
ถ้ารักษาหายจะให้70,000
ใช่
แต่พอหายแล้วได้ 300
มันจะขึ้นไข่แล้วดิ
ได้ 300แค่นั้นนะ
โอ้
ไข่แล้ว
ค่ะ อืม
เป็นแม่ไข่แล้ว
คนเราบางทีมันก็ไม่รักษาสัจจะเนาะปู่เนาะ
รักษาสัจจะไม่จะพูดเฉยๆไข่โนไข่แล้ว
ค่ะ อืม
ขึ้นไข่
อืม
คุณไข่
อ่า อ๋อเพิ่นกำลังไข่เหรอพ่อ
ใช่
อืม
ขึ้นไข่
อืมอืม
ไข่ร้องคางคือคน
อืม
ร้อง กว่าจะออกได้ตัวมันเล็ก
ผู้ใดมาเห็นก็ว่าจะไก่น้อย
อืม เออ
เห็ดเห็ดเจอเห็ด
นี่ก็ แมบไข่ให้มันแมบไข่เพิ่งจะเสร็จ
อืม
นั่นแหละตัวลายๆนะ
อืม
อืม
ขึ้นไปไข่นะตัก
อืม
อืม
ก็เลยนอนอยู่ข้างนอก
ค่ะตั้งแต่วันที่เรา ทำเอาเลขก็ไม่ฝันไม่อะไรใช่ไหมปู่
ไม่ค่อย
มีแต่เลขทำเอาอย่างเดียวเงินบาทนะปู่เนาะ
ใช่
เงินบาท9อย่างเดียว
อืม
ที่มาของ6556ตรงๆนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะแล้วก็ เขาเล่ากับเกต3ตรงๆนะคะงวดผู้ใดมาผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็สิเห็นกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้ก็คือย่ำเด็ดอยู่ตัวเก่าเนาะปู่เนาะ
ตัวเก้า
ค่ะตัวเก่า
768
768
โตเนาะโตสีน้ำลงไปหันมามันเก้าเลขเก้าเด้โตน้อยหั่น
ตัวเก้า สองตัวนั้น96
96 สองตัว 96
เก้าหกเก้า เก้าหกเก้าสามนี่แหละ
96
96เนาะปู่เนาะ สองตัว96
ใครจะถือก็ถือไม่ถือก็แล้วแต่ท่าน
ค่ะ
อันนั้นน่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะปู่
ใช่
ถ้าใครอยากจะเป็นได้เป็นเศรษฐีก็ลองลงทุนดู
ไปซื้อสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอ
ปู่บอกสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอได้เลย เลขตัวนี้เนาะปู่เนาะ
จ้า
เลขตัวนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอได้เลยปู่บอกค่ะพี่น้อง
ย้ำตัวไหนนะคะปู่จ๊ะ โค้งสุดท้าย
768
768
768สองตัวอะไรนะคะ
96
96
76896แล้ว0363นั้นใช่ไหมปู่
เลขลาว
อ๋อค่ะ
ค่ะลองดูนะคะพี่น้องค่ะ
งวดวันที่1 กันยา 68นะคะปู่
จ้า
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยใช่ไหมคะปู่
จ้าก๋วยเตี๋ยวรอนั่งกินรอเลย
โอ้สาธุุค่ะปู่
สาธ จัดไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะถือผิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องถือผิดอย่าว่ากันค่ะ
ไข่ลูกมันขึ้นไข่ เออมันขึ้นไข่แล้วลูก
อ๋อมันหมุนหมุนหมุนจนแตกเนาะปู่เนาะ
มันจะแตก
ค่ะ หมุนจนแตกเลย โอ้
ขายแล้วตัวเล็กเอ้ยมันไม่ลงมาแล้วมันคาย
มันหมอบไข่แล้วบ่ลงง่ายแล้วทั่วสิไข่
ให้ลงง่ายอ่ะทีนี้
อืม
อืม
หมอบนี่
เจ็บไข้ถ้าไม่เจ็บไข้ไม่เป็นนี้
อืม
หมอบกันหมอบเป็นครึ่งชั่วโมงพุ่นน่ะทั่วสิแล้ว
อืมอืม
เพื่อที่เบ่งออกบาดนี่แล้วมันก็ห้อง
อืม
ร้องโอ้ย
ก้นหมู่เนาะ ข้าง
อืม
คางสุดๆอ่ะ
เออ
เหมือนคนเลยเหรอปู่
เหมือนคนอ่ะ
เออ
อืม
มันแต่ละตนคือหยังนี่
เหมือนคนจะคลอดลูกใช่ไหมปู่
ใช่
มันคือคนที่คลอดลูก
ร้องร้องลั่นเลย
ใช่
อืม
ห้องอยู่หั่นล่ะเป็นแต่ละตนซะแล้วเสียไปยืนเบิ่งโอ้ยเป็นแต่ละตนน้อยหลาย
อืม อืม แต่งวดนี้ปู่มั่นใจสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอ
มันใจ สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอเลยล่ะ
ค่ะ อะไรนะสาวอ้ออะไรนะ
เป็น
ปู่อะไรนะ
768
768
กับ96
สามตัวเน้นๆโค้งสุดท้ายย้ำนะคะมั่นใจสั่งก๋วยเตี๋ยวรอได้เลยค่ะพี่น้องค่ะสั่งก๋วยเตี๋ยวรอได้เลย สั่งก๋วยเตี๋ยวกินถาว่าเท่าไปพี่น้อง
แม่นอยู่ดอกอยากก๋วยเตี๋ยวแล้วตอนนี้
คน
ความกำลังอยากก๋วยเตี๋ยวอยู่
ทีเด็ดปู่นาโคโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ